ไม่ใช่ว่าซอยทองหล่อ สิบสาม แห่งนี้นะคะ จะมีแค่ร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างเดียวค่ะ ว่าตอนนี้นะคะแพมอยู่ที่ร้าน Little BEAST ค่ะ เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์อเมริกันนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยนะคะ คุณผู้ชมว่าเจ้าของร้านนี้ค่ะ เขาจะมาเป็นเชฟนะคะ ในช่วง Studio Kitchen by CP ด้วยแหละค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะแพมไม่เห็นว่ามีน้องหมาอยู่หน้าร้านค่ะ แต่ว่าน้องหมาตัวนี้ที่อยู่หน้าร้านจะเกี่ยวข้องอะไรกับร้านนี้ แล้วมันคืออะไร เดี๋ยวแพมว่าเราไปหาคำตอบกันในร้านเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่แนนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่แน
สวัสดีค่ะ
น เมื่อกี้แพมพูดไปแล้วว่าพี่แนนก็คือคนนี้แหละค่ะที่จะมาเป็นเชฟนะคะในช่วง Studio Kitchen by CP ค่ะ อยากให้พี่แนนช่วยเล่าประวัติตัวเองคร่าวๆหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงไปทำเชฟหรือว่าไปเรียนยังไงคะ
อ๋อค่ะ ก็คือฝึกงานครั้งแรกสุดก็ตอนอายุประมาณสิบแปดอะค่ะ ก็ฝึกงานที่โอเรนเตนเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็มีไปฝึกงานที่คิมเพนสกี้ที่เบอร์ลิน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปเรียนที่ ซี ไอ เอ ก็คือ Culinary Institute of America ที่นิวยอร์ก
ค่ะ อ๋อ
สองปี แล้วก็ทำงานอยู่ในนิวยอร์ก หลังจากที่ทำงาน
ค่ะ
แล้วก็เรียนหนังสือจากเอออยู่ที่อเมริกามา แปด ปี พอกลับมาก็ได้ทำ
อ๋อ อยู่นานมาก
ค่ะทำ catering อยู่เป็น private dining อยู่สักพักหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วก็เพิ่งมาเปิดร้านนี้ตอนกรกฎา
ที่ผ่านมานี้
ที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเมื่อกี้เห็นทางเข้าหน้าร้านมีแบบว่าสัญลักษณ์หมา
อ๋อค่ะ
คืออะไรอะคะอันนั้น
เป็น French Bulldog ของ partner อีกคนนึงอะค่ะ ก็ใช้เป็นสัญลักษณ์ของร้าน
อืม
เพราะว่าชื่อร้านเราก็ชื่อ Little Beast แล้วก็
ค่ะ
ตังเมก็คือชื่อของสุนัขกันตัวนี้นะคะก็เลยเอามาเป็นมาสคอตของร้านค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ แล้วสุนัขตัวนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรป่ะคะ หรือว่าไม่ก็เป็นแบบว่าสุนัขที่เขารัก
สุนัขที่ทุกคนรักค่ะ partner ทุกคนแบบรักมากเป็นสุนัขที่น่ารักมาก
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
งั้นอยากทราบเลยค่ะ ประวัติความเป็นมาของร้านนี้ค่ะ
อ๋อร้านนี้จริงๆก็คือการรวมตัวของเพื่อนหลายๆคนที่ก็คือชอบชอบดื่มชอบทานคือของแนนเองแนนก็โฟกัสทางเรื่องอาหารส่วนคนอื่นๆก็อาจจะถนัดแตกต่างกันไปแต่ว่าที่การมารวมตัวกันเนี่ยก็คือเราอยากหาที่ที่เราสามารถจะทานอาหารที่อร่อยแล้วก็นั่งแล้วก็ดื่มแล้วก็นั่งสบายแล้วก็นั่งต่อไปได้ทั้งคืนไม่ถึงขนาดว่า
ค่ะ อืม
ทานอาหารเสร็จแล้วอยากจะไปเที่ยวที่อื่นก็ต้องไปเหมือน bar hopping ที่อื่นอันนี้ก็เหมือนเป็นที่ที่เราสามารถจะทานอาหารแล้วก็อยู่ได้ต่อได้ใช่
อ๋อ แล้วก็รวมตัวกับเพื่อนได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วสไตล์การตกแต่งร้านล่ะคะ ดูแปลกมาก
เอ่อตกแต่งร้านเนี่ยก็เราก็โฟกัสประมาณช่วง หนึ่งเก้าสองศูนย์ ของทางนิวยอร์กอเมริกาซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วง
อืม
prohibition คือแบบต้องแอบแอบดื่มเหล้าเพราะว่าตอนนั้นเหล้าเนี่ยผิดกฎหมายเราก็เลยก็จะออกมืดๆนิดนึงเป็นธีม
อ๋อ ออกมืดมืดมีมุมมีอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างอาหารล่ะคะที่นี่เอ่อเน้นเป็นอาหารแนวไหนชาติไหน
การทำเนี่ยเป็นฝรั่งเศสแล้วก็แต่ว่าอาหารประยุกต์เหมือนเป็นอาหารอเมริกันนิดนึงอะค่ะแต่ว่าในการในคอนเซปต์ของร้านก็คือมันไม่เหมือนอาหารฝรั่งทั่วไปที่เราเราได้จานหนึ่งแล้วก็อีกคนอีกคนนึงก็ได้อีกจานหนึ่งอันนี้เป็นเหมือนเป็น
ค่ะ อืม ได้จานหนึ่ง
sharing อะค่ะคือแบ่งกันทานคล้ายๆสไตล์อาหารไทย
ได้ข่าวมาว่าพี่แนนซีเรียสมากเกี่ยวกับเรื่องอาหารเวลาทำจะต้องแบบเข้าไปเช็คเองตรวจเองตลอดเลย
ค่ะ คือจริงๆไลน์ของที่ร้านอาจจะไม่เหมือนกับที่อื่น
ค่ะ
คือเชฟคนอื่นเนี่ยก็คือที่อยู่บนไลน์เนี่ยก็คือจะทำอาหารออกมาแล้วแนนแนนเองเนี่ยเป็นคน
ค่ะ
plate ใส่จานทุกจานทำให้แนนได้ชิมทุกอย่างก่อนที่มันจะออก แล้วก็ให้มั่นใจว่าอาหารทุกอย่างได้มาตรฐาน
เวลามาร้านนี้ค่ะอะไรที่มาแล้วต้องสั่ง ไม่สั่งไม่ได้เลย
ของทานเล่นที่คนนิยมมากก็มีทูน่าทาทานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเสิร์ฟพร้อมกับ ginger mayonnaise แล้วก็มีพวกชิปต่างๆที่ให้ตักทานด้วยเนี่ยก็เป็น มันม่วงแล้วก็รากบัว ข้างบนเนี่ยก็คือเป็นเราเรียกว่า
อ๋อค่ะ
soy caviar แต่ก็คือมันก็คือเลียนแบบไข่ปลาแต่ทำมาจากสาคู
ไข่ปลาแควี
ของทานเล่นอีกอย่างนึงนะคะ
ค่ะ
crispy egg คือเราเอาไข่เนี่ยไปทำให้สุกในน้ำอะค่ะที่ หกสิบสาม องศา สองชั่วโมง
อืม
แล้วเราก็มาคลุกแป้งทอดต่อมาอันนี้เป็นจานโปรดของทุกคนเลย
อืม อันไหนเอ่ย
Black Truffle Pork Cheek Penne เราเอาแก้มหมูอะค่ะมาตุ๋น แล้วก็ซอสเนี่ยเป็น
อืม
Red Wine Cream Sauce แล้วก็มีเห็ดชนิดต่างๆค่ะ
ค่ะอ่ะอย่างสุดท้ายค่ะ
อันนี้เป็นปลาซีบรีมนะคะ หรือว่าปลาตะเพียนทะเล นี่ก็ pan fry ธรรมดา
อืม
ข้างล่างเนี่ยมีข้าวหอมนิลซึ่งเป็น
อืม
ข้าวไทย ซึ่งเราไปทำสลัด แล้วก็มีซอสข้างล่าง คือเป็น butternut squash puree ค่ะ
ค่ะอยากจะทราบเลยค่ะว่าสี่อย่างนี้นี่คือคิดสูตรเองทำเองหมดเลยปะคะ
นะคะก็เมนูที่ร้านก็คือคิดสูตรเอง ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก พวกอาหารคลาสสิกต่างๆ เราก็มาประยุกต์ค่ะ
มาประยุกต์เอง
ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากอาหารแล้วยังมีนี่เลยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ทางร้านก็จะมี signature cocktail เป็นของตัวเองอะนะคะ อันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
Redolent และอันนี้ก็เป็น Next of Kin
Hey Maria, Papa said, you better go to bed. Maria, Mama said, you better go to bed. And little sister said, you better go to bed. The older brother said, you heard that Papa said, you better say goodnight.
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่แนนฝากร้านนี้กับคุณผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากมาชิมอาหารและค็อกเทลอร่อยๆ ก็แวะมาที่ Little Beast นะคะซอยทองหล่อ
ค่ะ
สิบสาม ร้านเราปิดวันจันทร์นะคะ หลังจากนั้นเปิด
ค่ะ
ห้าโมงครึ่งถึงตีหนึ่งค่ะ
ก็สามารถมานั่งได้นะคะชิลๆสบายๆเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องฝากค่ะเป็นเชฟแล้ว
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากทราบว่าอาหารพวกนี้มีเทคนิคการทำอย่างไรบ้าง ก็ขอฝากติดตามแนนในช่วง Studio Kitchen by CP ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะไดอารี่ของแพมนะคะ หน้านี้ก็จบไปแล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I've had a little time, I've had a little time to make a lot of love, to make a lot of love, which is a normal thing, to make a lot of love, for it was summertime, when all the crickets sing, and in the summertime.